สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะอยู่พิกัดนะคะตำบลดอนยอ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินสวยๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มจากหมุดทางด้านนู้นนะคะ หมุดสีแดงๆทางด้านนู้นนะคะ ไล่ไปถึง หมุดสีแดงทางด้านนู้นนะคะ แล้วก็ไปถึงที่ดินตรงถมนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะเป็น สระบัวนะคะ นี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือสระบัวนะคะ มีทั้งหมด3สระนะคะ เล็กๆนะคะ สามารถเดิน ในสระบัวได้นะคะ รอบๆสระนะคะ ถนนตรงนี้นะคะ เป็นถนน2เลนนะคะสามารถวิ่งไปองครักษ์ได้นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ องครักษ์ ไปบ้านสร้างได้นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ มาจาก บางอ้อนะคะ สามารถวิ่งไปนครนายกได้นะคะ ตามป้ายนี้เลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนเส้น โยธาธิการนะคะ นย 4031 นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าโอนภาษีนะคะ ผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ น้ำไฟนะคะ พร้อมนะคะ นี่นะคะ จะเห็นเป็นสระบัวนะคะ รอบๆนะคะ สามารถเดินชมสระบัวได้นะคะ ที่ดินนะคะ ถมแล้วบางส่วนนะคะ แล้วก็ที่ดินนะคะ ตรงข้ามนะคะ จะเป็นคลองส่งน้ำนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นถนนนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีถนนทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมนะคะ แปลงที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะคะ มีถนนลงไปถึงที่ดินเลยนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ เห็นทางด้านหน้านี้เลยนะคะ เพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะเห็นเสาไฟฟ้านะคะ สิ้นสุดตรงนี้นะคะ ขนาด 352 ตารางวานะคะ เป็นเสาปูนสีแดงๆนะคะ นี่นะคะ ลึกไปถึงธงสีเหลืองนะคะ สุดเขตตรงนี้นะคะ หน้ากว้างนะคะอยู่ที่ 92.70 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ 28.38 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะทำร้านอาหารนะคะ ทำร้านกาแฟนะคะทำธุรกิจนะคะ ซื้อเก็งกำไรก็เหมาะนะคะ เพราะอยู่ใกล้กับถนน ลาดยางตามนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0631516399 นะคะ โมเมนะคะฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดที่ดินสวยๆทำเลดีๆ ราคาโดนใจนะคะ ก่อนซื้อที่ดินทุกครั้งนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้งนะคะสำหรับวันนี้โมเมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ